เราจะอัปเดตให้แฟนมวยได้รับทราบกันนะครับ ว่ากันต่อยกที่3ครับคู่เอกของรายการศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่2ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ครับกดไลค์กดแชร์ครับความมันอยู่ในยกนี้แหละครับเริ่มขึ้นแน่นอนครับ เปิดเกมมายอดธนพัฒน์เดินครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายของฉายแสงครับเตะไป2ทีมาเป็นชุดเหมือนกันยอดธนพัฒน์โอ้ยบวกขวาแม่ต่อยได้สวยครับ ดูวงในครับ ความใหญ่จะเป็นผลไหมฉายแสงแต่ว่ายอดธนพัฒน์แม่ยกที่แล้วนี่ดูเหมือนจะยังไม่เต็มที่แต่ว่ายกนี้นี่ออกมานี่แน่นๆเลยครับ
บีบหัวใจเหลือเกินครับเกมบนเวทีครับ บีบหัวใจเหลือเกินแข้งซ้ายของฉายแสงครับ ยอดธนพัฒน์ถีบเอาไว้โอ้โหถีบขวาไม่เท่าไหร่ครับแต่ถีบซ้ายล้มดังตึงเลยครับ
โอ้โห ว่าคนจำเบ้าแล้วครับอ่ะมาดูนายครับฉายแสงพยายามจะเลื้อยตีได้ไหมจะหักไม่ได้ครับแม่ยอดธนพัฒน์แข็งสู้ครับไม่ยอมง่ายๆแล้วครับ
ก็ตามสูตรของยอดธนพัฒน์เลยนะครับเตะขวาถีบซ้ายครับลูกเก่งครับแต่เจอกำปั้นซ้ายเพชรฉายแสงเข้าไปครับซ้ายหลุดครับเจอขวาแล้วนี่ครับ พี่มีขวาผมเทเลยครับ
เททิ้งครับเดินต่อครับฉายแสงเดินต่อยหมัดเสียบขวาเข้าไป ยอดธนพัฒน์พยายามจะกวาดให้ลงครับแต่ว่าไม่ลงครับฉายแสงบอกไม่ยอมแล้วเอามาดูครับ แม่ยังล็อกไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับทางด้านของฉายแสงขณะที่ยอดธนพัฒน์เองก็ของบนแล้วก็ตั้งไว้ได้ดีครับดูครับ ล็อกแบบนี้นี่เป็นการป้องกันแล้วครับทางด้านของยอดธนพัฒน์ขณะที่ฉายแสงก็พยายามจะเลื้อยแล้วครับหาจังหวะเสียบเข่าแต่ว่ามันไม่ถนัดครับกรรมการบอกไม่ถนัดก็ต้องแยกก่อนโอ้โห แม่จังหวะนี้แข้งขวาของยอดธนพัฒน์สวยงาม
หนึ่งคือชิงทำก่อนครับ ต้องดูครับว่าใครชิงทำก่อนครับใครจะแจ้งกว่า และจังหวะเข้าเบรกของแต่ละคนนี่เหลี่ยมสุดท้ายเป็นของใครครับคู่นี้ครับ
เบียดเหลือเกินครับสมราคาแล้วครับคู่เอกนำรายการครับเดินต่อครับเพชรฉายแสง นี่ครับกวักมือเรียกยอดธนพัฒน์ครับจะหนีไปไหนพี่มานี่ก่อนเร็วโอ้โหมาให้น้องต่อยหน่อยมาให้น้องต่อยหน่อย
ไม่ได้ครับพี่ห้ามว่านอนสอนง่ายครับพี่ห้ามว่านอนสอนง่ายครับจังหวะนี้ลัดแล้วเลี้ยวกลับคืนมาได้ตียังไม่ถนัดครับ ลากเข้ามาตีหน้าบ้านเลยนะครับฉายแสงครับที่มุมแดง
เอาเลยครับนี่ครับจังหวะเริ่มต้นนี่ทางด้านของยอดธนพัฒน์นี่แกชิงเตะขวาก่อนตลอดครับ ฉายแสงขยับยอดธนพัฒน์ทำท่าจะถีบไม่ถีบครับโอ้โหวางแข้งขวาสวยครับบิดสะโพกวางหน้าแข้งขนาบสวยเหลือเกินครับ ออกได้ตามตำราแล้วครับแข้งขวาของยอดธนพัฒน์เมื่อสักครู่นี้ครับมาดูครับฉายแสงจับในได้แล้วตีได้ไหม ก็ยังตีไม่ถนัดครับกรรมการบอกมานี่มานี่อยู่ข้างเชือกกันมันไม่ดีโอ้ยโอ้ยแม่สวยคนละจอคนละชุดครับคุณเอก
เอายังต้องลุ้นกันต่อนะครับสถานการณ์ยังไม่ห่างครับ ผู้โดยสารทั้งสองฝั่งก็เชื่อว่ามากทั้งคู่ครับ ขยับเข้าไปครับ ซ้ายกับขวาครับต้องอ่านใจเดา
หน้านะครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีราชดำเนินครับพระฤหัสบดีที่17พลาดไม่ได้ครับ2ช่วง2รายการครับเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มตามสโลแกนครับเสยโบทจัดให้ครับบนเวทีครับเดือดแล้วครับยกนี้ยกที่4ครับเปิดเกมเดินต่อเนื่องครับทางด้านของยอดธนพัฒน์
แข้งซ้ายครับซ้ายของเพชรฉายของฉายแสงครับ
ถีบหมุนเลยลูกนี้ ยอดธนพัฒน์โอ้โหฮุกซ้ายสวยครับแข้งขวาติดบังอ่ะพยายามเปิดเกมเลยครับแข้งขวาสวยโอ้ยเบิ้ลสวยครับมีหมัดด้วยเอาแล้ว แม่ออกมาต้นเกมนี่ทำได้ดีเลยครับยอดธนพัฒน์ดูฉายแสงแก้ยังไงครับล็อกใต้ปีกดันเข้าเชือกรอกรรมการมาแงะออกก่อน
เอา ลุยต่อครับ ซ้ายติดบังครับ แข้งขวาของยอดธนพัฒน์ก็ติดบังครับโอ้โหเนี่ยเจอโดนกำปั้นขวาหน้าเข้าไปครับเสียหลักเลยครับ
เสียหลักแต่ยังไม่เสียใจครับยอดธนพัฒน์ยังเดินต่อแข้งขวาแม่ติดบังครับ เริ่มจะเห็นแล้วครับทางด้านของฉายแสงครับแข้งขวาของยอดธนพัฒน์นี่เริ่มจะไม่เข้าแล้วโอ้แต่ว่าฮุกซ้ายแข้งขวาไม่เข้าฮุกซ้ายยอดธนพัฒน์ก็มาได้เหมือนกันครับ อย่าประมาทครับทางด้านของฉายแสง ยอดธนพัฒน์นี่เก๋าแล้วครับ มีทีเด็ดหลายอย่างเอาจังหวะนี้ยังไงครับใน ศอกมาไหม ไม่มีศอกให้เห็นครับยกนี้ยก4แล้ว
วงในครับ เสียบไม่เสียบครับยังไม่เสียบกรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ อยู่กันใกล้ๆ พี่โอ101ครับโบกสั่งลุยเลยครับ
สั่งให้เดินครับ
สั่งให้ยอดธนพัฒน์เดินครับโอ้โหเดินเข้ามาจากกระโจนเข่าซะหน่อยครับเจอถีบเอาไว้ก่อนครับสกัดติดเบรกเลย
ดูครับยัดขวาครับฉายแสงอ่ะมาดูครับแม่พอมาถึงตรงนี้นี่ความใหญ่ยาวของฉายแสงก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นแล้วครับขณะที่ยอดธนพัฒน์เองก็แข้งขวาครับ ต้องดูครับแข้งขวาจะทำงานได้เหมือนยกที่ผ่านมาหรือไม่ครับ ขยับเข้าไปขวาเตะไม่ถึงแล้วครับ โยนเข้าไปใหม่ครับยอดธนพัฒน์ ขยับเข้าไปเบียดเข้าไปยังไม่มีจังหวะครับ
เดินเข้าไปทำครับแหม ฉายแสงแกเห็นนะครับแล้วจังหวะนี้ครับ
แกทิ้งตัวลงเลยครับ จังหวะขาอ่อนพอดีหรือเปล่าทางด้านของฉายแสง ยังไม่ยอมครับยอดธนพัฒน์ต้องชมครับ เบียดเข้าไป อัปเดตอาการล่าสุดนะครับทางด้านของ
เพชร
เพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับตอนนี้ก็ทีมงานนะครับเจ้าหน้าที่นำตัวส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็เกรงว่าจะมีอาการทางสมองนะครับเพราะว่าลงมานี่เขาอ้วกด้วยแล้วก็ มีเลือดออกทางจมูกนี่เป็นลิ่มๆ
ก็ฝากกำลังใจตรงนี้ครับวินัม muaythai ครับแบล็คแพนเตอร์วินัม muaythai พบกับเพชรศรีนินชอไทยเศษเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชเจอกับเพชรรัตนเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับกล้องพระจันทร์ออกอัจฉริยะเจอกับฉลามทองลูกคลองตัน บนเวที3นาทีสุดท้ายครับตอนนี้เหลือ2นาทีเศษๆ จะออกอย่างไรครับแม่ ก็ต้องดูแล้วครับว่า แผน ของ ผู้ที่ดูเหมือนว่าจะ อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอย่างยอดธนพัฒน์ครับจะออกมาในรูปแบบไหนครับขณะที่ฉายแสงครับ มาถึงตรงนี้นี่มั่นใจแล้วครับในผลงานของตัวเองครับตีกันเชียงติดชึ่งครับหลังพิงเชือกไว้ก่อนครับดูครับสวมหมวกกันน็อกแล้วครับป้องกันการโดนหมัดโดนศอกครับ
สถานการณ์นี่ยากลำบากมากนะครับเกมตอนนี้ของยอดธนพัฒน์ครับ แต่ถ้าสู้สักอย่างครับรูชนะก็ น่าจะมีครับ เดินเข้าไปครับยอดธนพัฒน์ ขวาจิ้มลำตัวครับ สั่งลุยครับ จ่าเจตทองพิมายยังสั่งลุยครับ นาทีกว่าๆ
ยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับยังคงเดินอยู่ครับยอดธนพัฒน์ แต่ว่าเริ่มช้าลงครับ รู้สึกว่าจะ ส่งสัญญาณสงบศึกกันแล้วครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วแต่ว่า เอาแล้วครับ <laughs> ถ้าเดินอย่างนี้นี่ดูว่าสงครามบนเวทีนี่จะสงบลงไปแล้ว
ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่า ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งคู่แหละครับ แต่ในเรื่องของกีฬาครับก็ต้องในเมื่อมีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้แหละครับ ในเมื่อสู้อย่างเต็มที่แล้วครับ แฟนมวยที่ support ก็พร้อมที่จะยอมรับครับในผลการแข่งขัน นี่คือสปิริตแล้วครับ ของนักกีฬาครับนี่ครับ ซัดกันแทบตายสุดท้ายครับ ก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันแล้วครับบนเวทีนั้นคือหน้าที่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับก็ดูแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหานะครับกรรมการรวบรวมใบคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่าน แล้วก็หันไปชูมือให้ทางด้านฉายแสงมวยเด็ด789นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ
เวลาหมดแล้วนะครับพี่อาลีบาบาพี่ทิพย์ตระกูลมวยผมเอกชุมพรครับ